ชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ เดี๋ยวริพาไป <laughs> จะมาซื้อหมูยอ <laughs> ร้านนี้เป็นหมูยอนะคะ เป็นแท่งยาวๆเลยค่ะ ครึ่งกิโล แล้วก็ มีน้ำยำด้วย รสแซ่บ แซ่บมากร้านเนี้ย <laughs> เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในนะคะ ตลาดนี้มีวันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะเพื่อนๆ ช่วงฝนตกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อาหารที่เรากินนะคะ ควรจะอยู่ในห่อที่มิดชิดนิดนึงนะคะ แล้วก็รีบฝากแม่ค้านะคะ และช่วงฝนตกคุมอาหารให้ดีๆนะคะ จะได้ไม่เปื้อนน้ำฝนนะ กินแล้วจะได้ไม่ท้องเสียนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดนัดกรมปศุสัตว์นะคะ ตรงพญาไทค่ะ วันนี้ลิศพาเพื่อนๆมาร้านหมูยอย่างนะคะ สูตรพริกไทยดำแล้วก็พริกสดค่ะ น้องคะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มีอะไรกินบ้างเอ่ยร้านนี้
ก็จะมีหมูยอพริกไทยดำ
เป็นหมูยอพริกไทยดำนะคะ ตัวนี้ แท่งยาวๆแบบนี้ขายยังไงอะคะ
70 บาท
70 บาท น้ำหนักเขาประมาณเท่าไหร่อะ
ครึ่งกิโลอะค่ะ
โอ้ยแท่งใหญ่มากเลยค่ะ
500 กรัม
500 กรัมนะคะ แล้วอันนี้เป็น
เป็นแหนมหนังหมู
แหนมหนังหมูนะคะ อย่างนี้เท่าไหร่เท่ากันไหม3 อัน
35 3 อัน 100
อ๋อ35นะคะ3 อัน 100อย่างนี้ก็ปิ้งเรียบร้อยแล้ว ย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่างกันไหมคะ2แบบนี้
อันนี้จะเป็นไม้ละ35 3 ไม้ 100ครึ่งหนึ่งของเส้นนั้นนะ
อ๋อ เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ปิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะเป็นพริกไทยดำใช่ไหมคะด้านขวามือ
อันนี้จะเป็นสาหร่าย
อ๋อ
พริกสดแล้วก็พริกไทยดำค่ะ
มี3แบบนะคะ
ใช่ค่ะ
มีสาหร่าย พริกสด แล้วก็พริกไทยดำ ก็คือ3ไม้ 3 ไม้ 100 ลองชิมได้3อย่างเลยเนาะ ของ อยากกินอะไรดีนะ เอาพริกไทยดำดีกว่าค่ะ หั่นเลย 35ใช่ไหมคะ อย่างนี้ ก็มีน้ำจิ้มให้นะคะ
น้ำจิ้มราดไปเลยไหมคะ
มายังค่ะ พี่ลองชิมนิดนึง ลองชิมแบบยังไม่ได้จิ้มนะคะ โห ควันฉุยเลย
ร้อนๆเลยค่ะ
เพื่อนๆวันนี้อากาศดีมาก <laughs> ฝนโปรยปลายนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวลองชิมนะคะ อันนี้ที่ลิซซื้อก็คือพริกไทยดำนะคะ หอมกลิ่นพริกไทยค่ะแล้วน้ำจิ้มแซ่บๆนี่สุดยอดเลยนะ จ่ายตังก่อนค่ะเพื่อนๆ ขายทั้งปลีกและส่งใช่ไหม
ใช่
มีบริการส่งให้ด้วยไหมคะถ้าลูกค้าสั่ง
ถ้าใกล้อนุสาวรีย์ชัยก็จะมีส่งให้รอบๆเนี่ย
รอบๆอนุสาวรีย์ชัยนะคะหรือว่าถ้าเราส่งแบบส่งไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยส่งได้ไหม
ก็เดี๋ยวคุยราคาค่าส่งกันอีกที
คุยรายละเอียดกันอีกทีนะ
ใช่ค่ะ
เอางี้พี่ขอเบอร์โทรติดต่อนิดนึงค่ะ
ค่ะ 082-322-2252 ค่ะ
โอเคจ่ายตังก่อนนะคะ <laughs> น้ำจิ้มเนี่ยน่าจะแซ่บแล้วใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวอันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วน้องไปประจำวันอะไรที่ไหนบ้างอะคะ
อ่าที่วันพุธจะที่กรมวิทยาศาสตร์ถ้าวันพฤหัสจะตลาดนัดสาธารณสุข
ตลาดนัดสาธารณสุขที่
ที่เวชศาสตร์
เวชศาสตร์เขตร้อนนะคะ
ใช่แล้วก็วันศุกร์จะเป็นปศุสัตว์
วันศุกร์กรมปศุสัตว์ตรงพญาไท
ใช่
ตลาดเนี้ยอยู่ตรง BTS พญาไทเลยนะมาไม่ยากเลยมาง่ายมากค่ะตลาดนี้
ใช่ เดินลงมาแป๊บเดียว
เดินลงมาจาก BTS ก็เจอนะคะหรือว่ารถเมล์นะคะเพื่อนๆรถเมล์ผ่านหลายสายมาก วันนี้ฝนตกค่ะ ลงเม็ดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะตกปล่อยๆแบบนี้ ตลาดนี้มีวันจันทร์ถึงวันมีวันจันทร์กับวันศุกร์เนาะ แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะคะ อยากลองน้ำจิ้ม <laughs> เชิญค่ะเชิญค่ะ
ได้นะ พี่อันนี้ค่ะ โทษนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เดี๋ยวลิศลองแบบน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยเพื่อนๆ เอาไปยำก็ได้นะ
ค่ะไปยำหรือว่าคนอยากกินทอดก็ได้
เอาไปทอดอีกทีก็จะได้รสชาติ อร่อยไปอีกแบบนะคะ
ใช่
ได้ทั้งย่างทั้งทอดค่ะเพื่อนๆ ถ้าทอดก็จะมีน้ำมันอะไรที่มีน้ำมันก็จะอร่อยกว่าเดิม <laughs> น้ำจิ้มคุณแซ่บแบบเผ็ด <laughs> เผ็ดใช้ได้เลยน้ำจิ้มสุดยอด
เผ็ด
เผ็ดเผ็ด ปิ้งนานไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพวกนี้เขาเหมือนกับเขานึ่งมาแล้วเขาต้มมาแล้วใช่ไหมคะเขาพว
แค่พอให้มันหอม
กนี้จะสุกอยู่แล้วล่ะค่ะ โหเผ็ด <laughs> หรือว่าพี่ไม่ค่อยกินเผ็ดไปเลย
หมูยอย่างจ้า จะมีแบบคนไม่ค่อยกินเผ็ดก็จะเป็นสาหร่าย ถ้าเผ็ดมากหน่อยก็จะเป็นพริกสด
อ๋อ
ถ้ากลางๆที่ขายดีก็จะเป็นพริกไทยดำ
กลางๆก็พริกไทยดำนะคะที่เมื่อกี้ที่กินถ้าเผ็ดมากก็จะพริกสด
ใช่
ถ้าคนไม่กินเผ็ดนี่ก็เด็กๆก็สาหร่ายนะคะ
สาหร่าย ซื้อไปเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะได้แช่ไว้ได้เป็นอาทิตย์เลย
ที่จะถามอยู่พอดีเลยเก็บไว้ได้นานหรือเปล่าก็เป็นอาทิตย์ใช่ไหมถ้าแช่เย็นนะคะ
ใช่ ใช่ช่องธรรมดาแช่ไปได้เลย
อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเขารับไปขายต่อนี่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ใช่
โทรมาสอบถามนะคะเพื่อนๆเอาไปขายต่อแล้วก็น้ำจิ้มน้องเขาก็ขายนะคะพวกน้ำจิ้มพวกอะไรพวกนี้นะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะร้านหมูยอย่างนะคะสูตรพริกไทยดำพริกสดแล้วก็สาหร่ายค่ะคุณเมย์นะคะขอบคุณมากค่ะ